สวัสดีครับ สิ่งที่ทำครับ หลังจากที่เรานะครับผมได้ทำการตัดลงนะครับ ไม้กราฟนะครับ เป็นยิมโนด่างนะครับผม แบบไม่คว้านแกนตอนะครับ ก็คือหักลงธรรมดาเลยนะครับผม ก็มีเพื่อนๆถามกันมานะครับว่า ตัดลงเสร็จแล้ว ลงปลูกแล้วเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับ ว่ายิมโนด่างนะครับ ที่เราตัดลงไว้เป็นยังไงนะครับ ก็จะมีสี่ต้นนะครับผมมีต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับผมจะเป็นตอลูกผสมนะครับ กับต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นตอลูกผสมนะครับ แล้วก็มีต้นนี้เป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ ตอสามเหลี่ยมน้ำแล้วก็มีต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็เป็นตอสามเหลี่ยมเหมือนกันครับ แต่ว่าข้างๆนี้ไม่ใช่นะครับผม ข้างๆนี้จะเป็นไม้ชำหน่อนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูต้นแรกกันนะครับผม ต้นนี้ก็แน่นกระถางนะครับ นี่ครับผม ก็ระบบรากนะครับ ที่เราตัดลงเสมอโคนไว้นะครับ ก็จะสังเกตว่าเป็นแผลที่เราหักลงนะครับ เป็นมีขอบนะครับผม นี่นะครับ เป็นแผลเก่านะครับ เขาก็แทงรากออกมานะครับผม จากตอเขาเลยนะครับผม ก็รากเยอะใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะปลูกใหม่นะครับผม ขยายกระถางนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้ดูแน่นไปนะครับ ก็ให้ดอกกันนะครับผมต้นต่อมาก็เป็นต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นยิมโนด่างไต้หวันนะครับ เป็นไต้หวันสีแดงนะครับผม ก็ตัดลงเหมือนกัน เป็นตอลูกผสมนะครับ ตอนซื้อมานี่เป็นตอลูกผสมขนาดเล็กนะครับ นี่ครับผม ก็รากเยอะใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นดินที่เราใช้ชำนะครับผม ชำหน่อก็เป็นดิน จะเป็นดินที่เราใช้ปลูกต้นฮาวเทียนะครับ ก็ฮาวเทียก็คือต้นไม้อวบน้ำหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็เราจะใช้ดินพวกนี้ปลูกนะครับ ก็ดินเขาจะชื้นครับแต่ร่วนนะครับผม มาดูอีกต้นนะครับ เป็นต้นเล็กนะครับ นี่อันนี้เรา ชำไว้กับ ไม้ชำหนอนครับผม รากค่อนข้างลึกนะครับ นี่ครับผม จะสังเกตว่า รากเขาออกมาจาก ตอนะครับ แกนตอที่เราตัดออกนะครับผม อันนี้เป็นไม้ชำหน่อเดี๋ยวเราค่อยแยกถังนะครับ ก็มีต้นนี้นะครับผมเป็นต้นใหญ่ ต้นนี้เป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นหน่อเขาเด็ดไม้ ชำนะครับผม ยังไม่มีรากนะครับ ก็อันนี้ก็รากเยอะนะครับผม ค่อยๆขุดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรากเขาขาดนะครับ น่าจะลงไปลึกมากนะครับ นี่ครับผม รากเยอะยาวมากนะครับ ก็ ต้นใหญ่นี้ก็จะเป็น แผล ใหญ่นะครับ จะทำให้เราสังเกตง่ายครับว่าเป็นไม้ที่ตัดลงจริงๆนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ตัดลงจริงๆ ก็จะมีแผลรอบนี้นะครับ ก็รากที่ออกมาก็จะเป็นรากตอนะครับผม แต่จริงๆ ตอนี่ก็หากินเก่งอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ไปคว้านเอารากเดิมเขาก็ได้นะครับผม แล้วโอกาสรอดนี่ เยอะกว่าแบบคว้าน เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ที่ทำไว้ สี่ห้าต้นนี่ก็มี ตายไปแค่ ต้นเดียวนะครับผม ก็เป็นการตัดลงที่ ง่ายและไม่ยุ่งยากนะครับผม เดี๋ยว เราจะมาปลูกกันเลยดีกว่าครับ เราขุดมาปลูกเลยนะครับผม แต่เราจะใช้เป็น ดินที่ไว้ปลูกตอเลยนะครับ นี่ครับผมดินที่เราจะใช้ปลูกวันนี้นะครับ ก็เป็น ดินที่ เราใช้ปลูกตอสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าตอลูกผสมนะครับ ผมเป็นพวกตอจะเป็นดิน ใบก้ามปูนะครับ ไม่ร่อนนะครับ แล้วก็ผสม กับมะพร้าวสับเล็กนะครับ แล้วก็มี ปุ๋ยคอกเล็กน้อยนะครับ ผมเราใช้แค่นี้นะครับ ก็ใช้มะพร้าวสับรองก้นนะครับ เหมือน เวลาเราปลูกตอเลยนะครับผม ก็คือเราเลี้ยง เลี้ยงตอครับ แต่ว่า หัวข้างบนจะเป็น ยิมโนนะครับ ต้นนี้รากเยอะมากครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราโรยหินโรยหน้านะครับผม เดี๋ยวเราปลูกให้เสร็จก่อนนะครับ ก็เป็นการตัดลงที่ง่ายนะครับผมและไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับผม แต่ว่าเวลา เราปล่อยทิ้งไว้ให้แผลแห้งก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผม ถึงค่อยลงปลูกนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป ที่ตัดลงนะครับ เดี๋ยว จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม อย่าลืมไปชมกันนะครับ ก็ยังมีอีก หลายต้นนะครับผมที่ตัดลงนะครับ แต่ว่าอยู่ที่สวนนะครับ ไม่ได้เอากลับมาไว้ที่บ้านนะครับผม ก็ยัง อยู่รอดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ตัดลง เมื่อ หัวไม้ได้ขนาดนะครับ หรือว่าตอใกล้จะเสื่อมสภาพนะครับ ก็เลี้ยงเหมือนเราเลี้ยงไม้กราฟเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาโรยหินนะครับ เพื่อรักษาความชื้นของหน้าดินนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับการ ปลูกต้น ยิมโนด่างที่เราตัดลงนะครับ แบบเหลือแกนตอนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากลองทำดูก็ ลองทำดูได้เลยนะครับผม ไม่ยากนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ มาคอยดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ